ระหว่างรองเท้ากันฝน อ ร้อยเจ็ดสิบ กับรองเท้า Shadow หรือว่ารองเท้าโปรโมชั่นเดิมๆ ใครจะดีกว่ากันครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่ผมรักเกมครับ วันนี้เพื่อนๆอยู่ในเกม zone four Extreme กันนั่นเองครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปดูกัน ระหว่างสองเท้าที่เรียกได้ว่าเป็น meta ทั้งคู่นะครับ อีกคู่หนึ่งใส่สองส่วนได้อหนึ่งร้อย อีกคู่หนึ่งใส่ก็ได้คีเหลืองตั้งเยอะตั้งแยะนะครับ วันนี้เราจะมาดูกันครับ ควรจะเปลี่ยนหรือไม่นะครับ แต่ก่อนจะไปดูนะครับ ขออนุญาตพาเพื่อนไปดูโปรโมชั่นนิดนึงนะครับ เป็นโปรโมชั่นสิทธิ์สุ่มนะครับ ถ้าเพื่อนเติมยอดตามนี้เพื่อนๆจะได้รับ ดี อี นั่นแหละปกติแต่ว่าที่สำคัญนะครับจะได้สิทธิ์เพิ่มนะครับ ตามที่เพื่อนเติมเลยนะครับอ่ะถ้าเราไปดูด้านล่างนะครับไอ้สองชิ้นเนี้ยเป็นของที่เข้ามาใหม่นะครับในการสุ่มสิทธิ์ซึ่งจะเป็น limited ด้วยนะครับ เท่ากับว่าอะไรครับ สมมุตินะ หมดเดือนมกราไปเนี่ยอ่ะนะครับเป็นเดือนกุมภาแล้วคุณจะหาไอ้มือกับเท้าตัวนี้ไม่ได้แล้วนะครับ ยกตัวอย่างเช่น หกส่วนของไซย่านะครับ คือหมดแล้วหมดเลยไปแล้วไปรับไม่กลับมานะฮะอ่าประมาณนั้นนะครับสองชิ้นนี้เป็นของที่ดีเช่นกันครับ เพราะว่าน่าจะเป็นชิ้นแรกๆเลยที่ได้ cri rate cri mage แล้วก็มี สองส่วนด้วยนะครับ เป็นฮิตร้อยหกสิบห้า สเปรย์ร้อยหกสิบห้าอ่ามีตัว spe def ร้อยหกสิบนะครับ ได้เลือดเจ็ดร้อยได้ mana หนึ่งพัน cri mage cri rate อย่าง เจ็ดจุดห้า นะครับ ใส่ สองส่วนได้อ เอ ที เค หนึ่งร้อย นะครับ คิดว่าน่าเป็น อ ดี เค ถ้าเป็น อ def ด้วยผมว่าหลายๆคนน่าจะตัดสินใจไม่ใส่กันมั้งนะครับอ่ะนะครับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนไปดูกันนะครับว่าในการเอาไป E boss กับการเอาไป E เสาเนี่ย damage ต่างกันประมาณไหนนะครับ เราจะเริ่มต้นในการเอามา test ใน dungeon เกฟโฟกันก่อนนะครับ status ของผมในในการ test จะประมาณนี้นะครับ สเปรย์อยู่ที่ สี่พันเก้าสิบแปด นะครับ แล้วก็ cri mage อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสองจุดสี่ นั่นเองนะครับ ใส่ E บวกสิบ เป็น E Rider นะครับ แล้วก็มี Fanatic Fighter นะครับ อ่ะนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนำ status ด้านซ้ายมือมาใส่ก่อนนะครับ แต่ก่อนจะใส่นะ ให้เพื่อนเห็น damage ตรงนี้ความต่างของอนะครับ ผมใส่รองเท้าด้านซ้ายมือเป็นอร้อยเจ็ดสิบนะครับ damage ในการ E boss นะครับ แค่เรื่องอเท่านั้นนะ ยังไม่ใช่เรื่องของ status รองเท้านะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยยี่สิบหก damage อ่ะ ถ้าผมใส่ status ของตัวรองเท้าเข้าไปนะครับ สเปรย์อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ คีเหลืองอยู่ที่ สิบสองจุดห้า นะครับ อ่า แปลงมาได้เป็น สิบเก้าจุดเจ็ดสี่ นะครับ คีเหลืองก็โอ้โห เทียบเท่ากับพวกหลังน้ำเต้าดำแหวนไฟเบอร์เลยครับ ได้ cri mage เกือบ ยี่สิบ ครับ ผมตีกลมๆไปประมาณ ยี่สิบ แล้วกัน cri mage ไม่น้อยนะคนดู ทำเป็นเล่นไปนะครับ Raincoat ก็ไม่ได้เน่านะครับ ผมบอกไว้ก่อนนะครับ อ่ะนะฮะ damage ของตัวรองเท้ากันฝนนะครับ จะอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับ ถ้าใส่อร้อยเจ็ดสิบนะ ถ้าเดิมๆก็ประมาณนี้นะครับ สามหมื่นเก้าพัน เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ status เลยนะครับ สเปรย์อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า นะครับ cri mage cri rate เจ็ดจุดห้า นะครับ ปั๊บ แล้วก็ตรงนี้ก๊อปใส่นี่เลยนะครับ ความต่าง damage จะอยู่ที่ หนึ่งห หมื่นสามพันเจ็ดร้อยสามสิบหก damage นั่นเองนะครับในการ E ตัวบอสเกฟโฟนะครับหรือว่าบอสหินอะไรก็ตามที่เป็นบอสเกฟอะนะครับหรือว่าความต่างที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับจะอยู่ที่ สามจุด ห้าห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับอ่านะครับถ้า damage ด้านซ้ายมือเนี่ยจะอยู่ประมาณ สี่แสนห้าร้อยยี่สิบสอง damage ด้านขวามือ damage จะอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นหกพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า damage นะครับผมจะลองนำเอาอที่ใส่สองส่วนมายัดให้เพื่อนดูนะครับว่าความต่างมันต่างกันมากไหมนะครับถ้ามันมีอร้อยไปแล้วนะครับป้ม นะครับ ด้านซ้ายก็ยังดีกว่านะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยท่านเพื่อนดูนะครับความต่างเนี่ยตรง crit mage เนี่ยมันต่างกันไม่มากนะครับเนี่ยนะครับต่างกันอยู่แค่ ศูนย์จุดสามเก้า crit mage นะครับเพราะว่าคีเหลืองแปลงเป็น crit mage เนี่ย มันอยู่ประมาณ สิบเก้าจุดเจ็ดสี่ เลยนะไม่น้อยนะครับเออด้านขวามือเนี่ยขี้เหลืองแปลงเป็น crit mage ได้ สิบเอ็ด ก็จริงแต่ว่าพอไปรวมกับตัว crit mage ของมันเองก็อยู่ที่ สิบเก้าจุดสามสี่ ซึ่งตัวรองเท้าใหม่เนี่ยครับมันด้อยกว่ารองเท้ากันฝนอีกนะครับอ่านะครับแล้วด้อยในเรื่องของอะไรอีกนะครับ อ่าอแพ้เนาะสำหรับใครที่แบบเป็นรุ่นใหญ่แล้วไปตีอรองเท้ากันฝนเนี่ยอร้อยเจ็ดสิบโอ้โหขนาดตัวเนี้ยมีอ่า สองส่วนได้อ เอ ที เค หนึ่งร้อยแล้วอ่ะก็ยังแพ้ตัวรองเท้ากันฝนนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะช่วยตัวรองเท้าด้านขวาอีกนะครับถ้าผมตีรองเท้าด้านขวาอร้อยแล้วใส่สองส่วนได้อีกอร้อยนะครับเป็นอสองร้อยเนาะคนดูโป้ง นะครับจะชนะตัวรองเท้าตกปลาแล้วนะครับอ่าชนะ damage เท่าไหร่ สี่พันสี่ร้อย damage นะครับหรือว่าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับในส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นส่วนของการคำนวณ damage เสานะครับการคำนวณครั้งนี้ผมจะนำ status ตรงนี้มาเป็นเกณฑ์หลักในการที่เพื่อนๆดูนะครับว่า status เท่านี้นะครับ damage อยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ นะครับถ้าเราใส่สองเท้า ถ้าเราใส่รองเท้าสองคู่นี้ไปนะครับ damage จะเพิ่มมาประมาณเท่าไหร่นะฮะอ่ะนะครับ status สมมุติของผมก็อยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด damage นะครับ crit mage อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้า นะครับใส่ E บวกสิบ เป็น overload ทั้งคู่นะครับผมจะนำ status ตัวรองเท้ากันฝนเนี่ยมาใส่ให้เพื่อนดูนะครับว่า จากปกติ สี่แสนสามหมื่นหนึ่งพัน เนี่ยเราใส่ไปแล้ว damage เพิ่มมาเท่าไหร่นะครับให้เพื่อนดูตรงนี้เนาะนะครับอ่าขออนุญาตมาใส่นะครับหนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ crit mage ไม่มีนะครับแล้วก็คีเหลืองเป็น สิบสองจุดห้า คีเหลืองแปลงเป็น crit mage กลายเป็น สิบเก้าจุดเจ็ดสี่ นะครับ damage จะเพิ่มมา สี่หมื่นสี่พัน damage ถามว่าในเสาเพิ่มเยอะไหมอ่ะคนดูดูเอาตรงนี้แล้วกันอันนี้แค่รองเท้าเดิมๆนะอันนี้แค่รองเท้าเดิมๆนะครับความต่าง damage เพิ่มมาตั้งสิบ ถ้าผมใส่ตัวอร้อยเจ็ดสิบไป นะครับความต่าง damage จะเพิ่มมาเป็น สิบสามจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ โหเยอะนะคนดูอ่ะเดี๋ยวเราไปดูรองเท้า โปรมกรากันนะครับ ฮิตจะอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบห้านะครับ crit mage ก็ เจ็ดจุดห้า คีเหลืองก็ เจ็ดจุดห้า เนาะนะครับขออนุญาตใส่ให้มันแบบไวๆเลยกันนะครับจะได้แบบเข้าใจกันง่ายๆนะครับอผมจะ ไม่ใส่นะครับ ความต่างของรองเท้าสองคู่นี้นะครับ ก็อยู่ที่ สองจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัว Raincoat เนี่ยจะชนะในหลาย ๆ ด้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านของ All เอ ที เค นะครับนำไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ด้านของคินะครับที่ตัว Raincoat ก็นำไปตั้ง ห้า นะครับ แล้วก็ total damage นะครับ ตัว Raincoat ทำได้ดีกว่า ศูนย์จุดสามเก้า นะครับ จะดูว่าตัวไหนนำนะ คนดูให้ดูที่สีนะครับ สีไหนมันเด่นกว่าก็สีนั้นนำนะครับ แบบสีฟ้าเนี่ย ตัวด้านขวามือนำนะครับ แล้วก็นำในเรื่องของ crit rate ตั้งต้นของมันด้วยนะครับ อ่า นะครับ อันนี้ก็คือให้เพื่อนดูแบบคร่าวๆนะว่าตรงไหนมันคืออะไรบ้างนะครับ จะได้เข้าใจตรงกันในหลาย ๆ คลิปนะครับ อ่ะ ความต่างอยู่ที่ สองจุดเจ็ดสอง นะครับ เดี๋ยวเราลองเพิ่มอจากการใส่สองส่วนดูนะครับว่า damage นะครับจะลดลงเหลือเท่าไหร่นะครับ ขออนุญาตใส่ให้เพื่อนดูนะครับ หนึ่งร้อย นะครับ โป๊ะ damage ความต่างจะอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยแปดสิบแปด damage นะครับ อ่า ถามว่าใครชนะอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นตัวรองเท้า Raincoat นะครับที่ชนะอยู่นะครับ แต่ว่าอย่าลืมนะครับ ถ้ารุ่นใหญ่รุ่นโตอ่ะเขาไม่เอารองเท้านี้เดิมๆมาใส่อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมเนี่ยตีขั้นต่ำเป็นอร้อยนะครับ อร้อยบวกกับใส่สองส่วนนะครับ ได้ออีกหนึ่งร้อยก็กลายเป็นสองร้อยนะคนดูนะครับ ตัวนี้ก็จะชนะนะครับ แต่ว่าวิดีโอนั้นเนี้ยถ้าให้เทียบกันแบบหมัดต่อหมัดเนี่ยผมว่าถ้าใครใส่รองเท้า Raincoat จริงๆอ่ะไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับ ถ้าคุณใส่มือกรงเล็บอร้อยเจ็ดสิบใส่รองเท้า Raincoat อร้อยเจ็ดสิบผมไม่แนะนำให้เปลี่ยนนะครับ จริงๆความต่างไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่นะครับอ่ะก็วันนี้ประมาณนี้ครับ ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องรักเกมครับ ใครอยากให้ผมเทียบอะไรก็ลองเสนอได้ใต้วิดีโอครับ แล้วก็ขอบคุณมากนะ ใครที่กดไลค์ขอให้เฮงๆรวยๆสุขสันต์ปีใหม่ครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าวันนี้วันแล้วผมบ๊ายบายเจอกันครับ